แล้วเราใช้มือนะครับกดไปที่หน้าผาก ถ้าคนไข้มีอาการปวดที่บริเวณต้นคอแล้วร้าวลงมาของเลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้นกล้ามเนื้อที่มันเกร็งมันก็จะคลายมากขึ้นนะครับเราจะทำการคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณสะบักนะครับโดยการจัดกระดูกที่บริเวณครับในคนที่มีอาการปวดบ่าปวดสะบักด้านในคนที่มักมีปัญหาทำงานเป็นเวลานานแล้วทำให้มีอาการปวดหรือว่ากลุ่มออฟฟิศซินโดรมเนาะวิธีการในการประเมินเบื้องต้นคือเราจะต้องแยกให้ออกว่าอาการปวดมาจากคอหรือมาจากไหล่หรือเปล่าการตรวจง่ายๆนะครับให้คนไข้เงยหน้าขึ้นแล้วหันหน้ามาทางด้านที่มีอาการปวดในลักษณะนี้แล้วเราใช้มือนะครับกดไปที่หน้าผาก ถ้าคนไข้มีอาการปวดที่บริเวณต้นคอแล้วร้าวลงมาบริเวณที่คนไข้มีอาการเราจะสงสัยว่าคนไข้มีภาวะของกระดูกต้นคอเสื่อมแล้วนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีอาการปวดเลยเวลาที่ทำในลักษณะนี้เทสนี้ อาการไม่มีอะไรเลยรู้สึกเฉยๆแต่ว่าอาการปวดเนี่ยตลอดเวลาก็สงสัยว่าน่าจะมีกล้ามเนื้ออักเสบบริเวณนี้หรือในกรณีที่ให้คนไข้ลองไขว้หลังเอามือไขว้หลังเพื่อจะเช็คสะบักนะครับว่ามีข้อติดไหมให้กางแขนออกมา ในลักษณะนี้ถ้าคนไข้ไม่มีอาการปวดอะไรเลยแล้วทำได้สูงขนาดนี้ก็ไม่มีปัญหาที่บริเวณสะบักเราจะสนใจว่าคนไข้มีปัญหาที่กล้ามเนื้อที่บ่าและในสะบักด้านในดังนั้นเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อบ่าและสะบักด้านในในคนไข้ออฟฟิศซินโดรมกันครับอย่างแรกนะครับให้คนไข้นอนคว่ำในลักษณะนี้ให้ใช้มือนะ มีครีมที่มือหรือว่า oil นะครับบีบที่ต้นคอในลักษณะนี้ก่อน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว ประมาณ 3-5 รอบเนาะเสร็จแล้วให้ใช้อุ้งมือนะครับ นวดไปที่บ่าถ้าคนไข้ปวดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็เน้นข้างที่มีอาการปวดได้เลยนะครับอาจจะเน้นข้างเดียวในลักษณะนี้ หรือจะเน้นข้างนี้ก็ได้นะครับ 3-5 รอบเหมือนกันแต่ว่าถ้าเจอก้อนหรือว่า ปม เป็นน็อตหรือ เป็นไตขึ้นมาของกล้ามเนื้อเราสามารถจะกดขยี้ได้นะครับ แล้วใช้มือนะครับหลังมือตรงนี้คลายที่บริเวณกลางหลังในลักษณะนี้ คลายไปนะครับ ทีละเส้นนะครับเส้นในก่อนนะ แล้วก็ขยับออกทีละนิด เส้นละประมาณ 3-5 รอบเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราคลึงหากล้ามเนื้อที่มีอาการปวดนะ เช่นถ้าบ่าปวดตรงไหนเราก็จะเน้นกดตรงนั้นนะครับ กดบ่า จุดไหนที่เราเจอเป็นก้อนเราจะใช้แรงนะกดลงไปที่กล้ามเนื้อโดยตรงนะครับ กดค้างประมาณสัก5วินาทีแล้วผ่อน ทำให้ กล้ามเนื้อผ่อนคลายทำให้เลือดไปเลี้ยงที่บริเวณกล้ามเนื้อมัดนั้น ให้โฟลว์ของเลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้นกล้ามเนื้อที่มันเกร็งมันก็จะคลายมากขึ้นนะครับ กดไปขอบสะบักนะครับรอบๆขอบสะบักนะครับด้านใน เน้นข้างที่มีอาการปวดนะครับให้คนไข้ลองเอามือไขว้หลังในลักษณะนี้แล้วแบะสะบักออกนะครับกดเข้าไปลึกลงไปนะครับ กดเข้าไปพยายามทะแยงเข้าไปข้างใต้สะบักนะครับถ้าเราเจอจุดกดเจ็บเราจะมาร์กไว้นะจุดไหนที่มีอาการปวดเนี่ยอย่างตรงนี้เราเจอเป็นก้อนเราก็จะคลึงที่ตรงนี้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็จะคลึงไล่เข้ามาหากระดูกสันหลัง ในลักษณะนี้ครับ ในการรักษาทางกายภาพบำบัดเราจะมีเครื่องมือเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อไฟฟ้าเพื่อลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้ออัลตราซาวด์เพื่อทำให้เลือดไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นแผ่นร้อนประคบทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะครับหรือการติดเทปเพื่อพยุงกล้ามเนื้อทำให้อาการปวดที่กล้ามเนื้อนั้นลดลงนะครับ ในการกระตุ้นกล้ามเนื้อนี่จะมีแบบแวคคูอัมด้วยนะครับช่วยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวได้ดีขึ้น ทีนี้พอเราได้กล้ามเนื้อมัดที่เราต้องการเป็นกล้ามเนื้อหลักแล้วเราจะกดคลึงกล้ามเนื้อมัดนั้นเลยนะครับ เราจะไม่เน้นกล้ามเนื้อมัดอื่นแล้วนะเราจะเน้นจุดที่มีอาการปวดเลยเมื่อเราหาจุดปวดได้ชัดเจนนะครับ แล้วทำการคลายกล้ามเนื้อในลักษณะนี้ครับ ต่อนะครับเมื่อคนไข้เรานวดคลายสะบักไปแล้วเราจะทำการขยับกล้ามเนื้อรอบๆสะบักโดยให้คนไข้เนี่ยเอามือวางในลักษณะนี้ แล้วก็จับสะบักไปทางด้านหลังแล้วมือนะดันหัวไหล่ไปทางด้านหลังในลักษณะนี้หมุน ขยับสะบักขึ้นลงนะครับเป็นวงกลม ไม่เกร็งครับปล่อยคนไข้ให้รีแลกซ์นะครับบอกคนไข้ให้รีแลกซ์ ไม่ต้องช่วยนะครับคนไข้ปล่อยสบายๆเนาะเราขยับกล้ามเนื้อตามจังหวะ ประมาณนี้นะครับ แล้วขมุนกลับในลักษณะนี้ครับ และอาจจะทำการคลายกล้ามเนื้อด้านหน้าโดยการกดที่บริเวณหน้าไหล่นะครับ แล้วหมุนแขน ยืด หาช่วงที่กล้ามเนื้อตึงที่สุดนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยที่มันหดหลังเนี่ยมันคลายทำให้ balance กลับมานะครับระหว่างหน้ากับหลัง และยืด ประมาณ10ครั้งนะครับ เราจะทำการคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณสะบักนะครับโดยการจัดกระดูกที่บริเวณไหล่ให้คนไข้จับที่ต้นคอนะครับแล้วก็บิดแขนไปมือรองใต้สะบักในลักษณะนี้ใช้แขนดัน และสุดท้ายแล้วนะครับเราต้องให้คนไข้ยืดกล้ามเนื้อเป็นการบ้านกลับไปด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกล้ามเนื้อเนี่ยพอไปทำงานกล้ามเนื้อจะหดเกร็งกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นการยืดกล้ามเนื้อก็สำคัญนะครับกล้ามเนื้อมัดแรกคือกล้ามเนื้อด้านในเราจะยืดโดยให้คนไข้จับที่บริเวณไหล่ แล้วดึงสะบักออกมาในลักษณะนี้ครับค้างไว้นับ1ถึง10ถอนหายใจออกยาวทำประมาณ 3-5 รอบนะครับ ส่วนมัดที่2นะครับเราจะให้คนไข้เนี่ย ตะแคงหันหน้าไปทางด้านนี้มาหาผมนะครับสมมติเราจะยืดมัดนี้นะให้หันหน้ามาด้านนี้แล้วก็เอามือจับศีรษะด้านนี้ครับแล้วดึง ก็จะตึงมาในลักษณะนี้ครับ ค้างไว้นับ1ถึง10ทำ 3-5 รอบเหมือนกันถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นให้คนไข้นั่งทับมือตัวเองนะครับในลักษณะนี้ครับ ประมาณนี้นะครับลองไปทำดูนะครับคนไข้ที่ปวดคอบ่าที่ไม่ใช่กระดูกคอเสื่อมเนาะแล้วก็ไหล่ติดสามารถนวดคลายกล้ามเนื้อแล้วยืดกล้ามเนื้อได้ตามนี้เลยแต่ว่าถ้าใครมีปัญหาคอเสื่อมหรือว่ากระดูกไหล่ติด ต้องระวังการทำท่าพวกนี้อาจจะทำให้มีอาการปวดได้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจการรักษาแบบกายภาพบำบัดแบบใช้ Manual Therapy แบบนี้เราจะมีให้บริการนะครับ2สาขาด้วยกันคือสาขาพิบูลมังสาหารและสาขาวารินชำราบนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับ